ข้าสาบาน นี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ต่อไปจะไม่ใช่อาคมตามใจอีกแล้ว
ทั้งๆที่รู้ว่าใช้อาคมแก้ไขชะตามนุษย์จะถูกพลังสะท้อนกลับ เหตุใดยังต้องไปช่วยเด็กอีกล่ะ ว่าหรูเย่ พวกเราเกิดมาเป็นเทพอายุขัยยืนยาว ชีวิตมนุษย์ไม่กี่สิบปีสำหรับพวกเราแค่ชั่วพริบตา แตกต่างอะไรกับดอกไม้ มดปลวกและแมลงชีปากขาว หรือว่าระหว่างทางเจ้าเห็นมดดำกำลังจะตายก็จะช่วยเหรอ ข้าไม่ได้ไร้ซึ่งความเห็นใจ ข้าแค่หวังว่าเจ้าจะปกป้องตัวเองให้ดีก่อน
ข้ารู้นะ
มา ถ้ามีคราวหน้าอีก ข้าจะไม่สนแล้วนะ
อย่าโกรธเลย ก็แค่กระอักเลือดนิดเดียวเอง ข้าดื่มยาแล้วเดี๋ยวก็หายดี
ถ้าไม่ใช่เพราะข้าใช้ค่ายอาคมปกปิดพลังเทพ และทูตเสวียนเทียนรู้เข้าเนี่ย คงจับเจ้าไปขังไว้ที่แท่นผนึกเซียนนานแล้ว
<laughs> ข้ารู้อยู่แล้วว่าเสวียนจุนยึดถือคุณธรรมไมตรี สงสารคนอ่อนแอจะต้องไม่นิ่งดูดาย
<laughs> ยาเย็นแล้วรีบดื่มเถอะ เฮ้ย แต่จะว่าไป ตอนนี้ข้างนอกลือกันไปทั่ว ต่างบอกว่าในเรือนของเราเกิดเรื่องประหลาด กระทั่งมีคนบอกว่าร้านที่ข้าเปิดข้างนอกล้วนเพราะปีศาจ ข้าเป็นถึงสัจเทพแห่งสวรรค์9ชั้นฟ้า แต่กลับถูกมนุษย์เหล่านั้นบอกว่าเป็นปีศาจ น่าขันนัก
ต้าเฉิงเสวียนจุนอย่าโกรธเลย ไม่เช่นนั้นข้าเข้าครัวทำอาหารให้เองดีหรือไม่
ทำอาหารเป็นด้วยเหรอ
เรียนมาจากสะใภ้หยางเจ้าอยากกินอะไร
แล้วเจ้าทำอะไรเป็นบ้าง
น้ำแกงหวานเห็ดหูหนูขาว น้ำแกงกระดูกหมูมะระ น้ำแกงข้าวอี้หมี่สาหร่ายฟัก
ทำไมถึงมีแต่น้ำแกงล่ะ
น้ำแกงลดฤทธิ์ร้อน เห็นช่วงนี้อารมณ์ร้อน ดื่มเยอะๆ จะได้ใจเย็นๆ
เจ้านี่นะ อ่า
อ่า อืม
อืม อืม
อืม <laughs> อร่อยไหม
อืม
อืม
เติมอีกหน่อย
อืม
薄雾娘娘眼晴，回首往日旧风景，不见踪影。世事缠缠多情，风风不动伤心。还有春盘留的影，残若繁星。我假装心不相停，不去看你的眼睛，可是泪已经打湿了飞过的蜻蜓。我想要学的本领，穿越回某个曾经，忘掉对错输赢，贴着你笑看梨花儿尽。月影微靡，薄雾娘娘眼晴。回首往日旧风景，不见踪影。世事缠缠多情，风风不动伤心。还有春盘留的影，残若繁星。我。
ท่าน
เมิ่งฉางฉิน
ขอรับ
หลานของเมิ่งฉือเหรอ
อืม
แต่ทำมึง ไปไหนอะไปแล้วล่ะ ทำมึงควรทำอย่างไรดี จะทำอะไรได้อีก ออกหมายจับ ต้องจับเมิ่งฉางฉินกลับมาให้ได้ ขอรับ แต่เท้าเมิ่งหายไปแล้ว
ข้าออกไปทำธุระเล็กน้อยไม่ต้องตามหาไม่กี่วันก็กลับ
โห นี่คือ อ๋อ ท่านเป็นเทพเซียน หรือว่าปีศาจ เมื่อครู่ข้าได้ยินท่านพูดชื่อปู่ข้า ท่านรู้จักเขาเหรอ พวกท่านเป็นอะไรกัน ฮะ ท่านคงไม่ใช่ท่านย่าของข้าหรอกนะ อ๋อ ข้าไม่เคยเจอนางมาตั้งแต่เด็ก ข้าแค่ได้ยินท่านปู่บอกว่านางเป็นสาวที่งามอ่อนโยนข้าว่าท่านเหมือนมากเลย ไม่เป็นไรใช่ไหมนี่
เจ้า
เรื่องของมนุษย์ ยุ่งพอหรือยัง
เออ เจ้าเห็นภาพวาดในห้องเมิ่งฉือหรือยัง คนที่สองตาแยกสีไม่ได้ กลับวาดม้วนภาพสีสันงดงามเช่นนี้ได้ กระทั่งเทพยังต้องประหลาดใจเลย
นี่เกี่ยวอะไรกับเจ้า
ข้าแค่กำลังคิดว่า เมื่อก่อนพวกเราดูถูกมนุษย์เกินไป
แต่นี่ก็ไม่เพียงพอที่จะเป็นสาเหตุให้เจ้ามายุ่งเรื่องของมนุษย์
บางครั้งก็รู้สึกจริงๆว่า หัวใจของเจ้าทำจากน้ำแข็ง ข้าจะไป
หากข้าบอกว่า ข้าไม่อยากให้เจ้าไป เจ้าจะเลือกอย่างไร
เสียบ
ไปแล้ว ไปไหนอะ หายเฉย
หายไปไหน
แล้วอะ
เป็นแม่สื่อมาหลายปี แต่ไหนแต่ไรก็ดูที่หน้าตาฐานะทางบ้าน ถึงได้แนะนำให้พบกัน ไม่มีทางเกิดเรื่องเลอะเลือน ให้คนไม่เหมาะสมมาพบกันหูหยินท่านค่อยๆคุยกัน เรื่องดูตัว ยิ่งคุยก็ยิ่งมีหวัง แม่นางท่านว่าใช่หรือไม่
ท่านพูดอะไรของท่าน สตรีจะเหมือนกับบุรุษได้อย่างไรล่ะ ข้าให้กำเนิดลูกสาวที่งดงามเช่นนี้ พินหมากวาดภาพบทกลอนเพลงงานเย็บปักถักร้อยนางเชี่ยวชาญทุกอย่างนางเก่งขนาดนี้แล้วหากมีตระกูลดีๆคอยหนุนหลังอย่าว่าแต่คุณชายที่เมืองหลวงเลยต่อให้เป็นเชื้อพระวงศ์ลูกสาวข้าก็คู่ควร
คู่ควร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 
นึกว่าออกไปข้างนอกจะมีธุระอะไร
นี่แม่นาง
คิดไม่ถึงว่าจะมาดูตัวที่นี่
คือว่า
ต่อให้เจ้าจะหาคนรักใหม่ ก็ควรจะบอกภรรยาอย่างข้าสักคำสิ
ฮะตายแล้ว
หน่อยแน่ ผู้เจ้าสองคนร่วมมือกันหลอกข้าถึงกับจะให้ลูกสาวเข้าไปเป็นอนุน่ะ
ท่านแม่เข้าใจผิดเป็นเรื่องเข้าใจผิดข้าก็เพิ่งรู้เหมือนกันคุณชายไปก่อนดูตัวท่านก็ไม่พูดท่านให้ข้าอยู่ตรงกลางต่อไปจะทำอย่างไร
เจ้าหน้าขาวนี่ แค่ดูก็รู้แล้วว่าไม่ใช่คนดี ไอ้แมงดาอุ้ยไปกลับบ้าน แม่จะหาคนที่ดีกว่านี้ให้
หวังหูหยินหวังหูหยิน นี่ ให้ถูกให้ตายสิชื่อเสียงแม่สื่ออันดับหนึ่งของซงเฮ่อเกรงว่าจะถูกท่านทำลายไปแล้วเฮ้ย นี่ก่อนมาก็ไม่ได้บอกว่าจะแต่งอนุแต่งอนุกับแต่งภรรยามันจะเหมือนกันได้อย่างไรเล่า
ไม่รับอนุ
เอ๊ะ เช่นนั้นยิ่งต้องบอกล่วงหน้าการแต่งงานเช่นนี้เช่นนั้นก็ต้องถามความต้องการของแม่นางก่อนอีกอย่าง เรื่องของท่านยังจัดการไม่เรียบร้อยก็ไปหาแม่สื่อไม่น่าล่ะไม่น่าหวังหูหยินถึงโกรธท่านนะ นี่คุณชายสถานการณ์ของท่าน จัดการยากมาก
ทำไม่ได้เหรอ
ทำได้สิ ต้องเพิ่มเงิน นิดเดียวง่ายมาก
อืม
โอ้ยไหน คุณชายท่านวางใจได้เรื่องนี้ให้ข้าจัดการเองรับรองว่าจะหาเทพธิดาที่สมบูรณ์แบบให้ท่านพรุ่งนี้หอดันเย่ไม่เจอไม่เลิกรานะ เงินมาแล้วเงินมางานก็เดิน
ผ้าสวยๆ สารพัดสีเลยทางนี้จ้าขายถูกๆด้วยนะ แวะชมก่อน
มองข้าทำไม อย่างไรเสียพวกเราก็เป็นสหายกันมาหลายปีข้าก็ต้องช่วยเจ้าดูอยู่แล้ว
มาจ้า
เชิญเจ้าค่ะด้านนี้เจ้าค่ะ แวะเวียนมาดูก่อนนะเจ้าค่ะ
เชิญคุณชาย อุ๊ย
โอ้ย
แม่นาง เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม
คุณชาย ขอโทษจริงๆ อืม อุ้ย
ไม่กล้ามอง
อืม
แม่นาง
แม่นางท่านนี้ดูก็รู้ว่าไม่แข็งแรงยืนยังไม่มั่นคงรีบนั่งลงเถอะ
มารีบนั่งรีบนั่ง พวกเรากินไปคุยไปนะ <laughs> มาเร็วกินข้าวกินข้าว <laughs> มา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 
คุณชายกินนี่เถอะ
ข้าคีบเองได้
เจ้ากินเจ้ากิน <laughs> ฮะเนื้อไม่สดเหรอไม่อย่างนั้นจานใหม่ดีไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง เนื้อสดเนี่ย
ฉะนั้นก็กินเยอะๆนะมาคุณชาย หวาน ข้าไปดูหน่อยนะ หวาน ตายแล้วเสี่ยวเอ๋อเสี่ยวเอ๋อ
ครับมาแล้วนายท่าน
อาหารร้านเจ้าไม่สดใช่หรือไม่คนดูของข้ากินจนป่วยแล้วเนี่ยดูสิ
นายท่านจะพูดซีซัวไม่ได้นะหอสุราของข้าเปิดมาตั้งหลายปีไม่มีทางกินจะป่วยนะ
พูดเหลวไหลอะไรกันคนก็อยู่ดีๆกินเนื้อเข้าไปแล้วนางก็อาเจียนถ้าอาหารของเจ้าไม่มีปัญหาแล้วจะเป็นอะไรได้ ไม่อยากยอมรับใช่ไหม เช่นนั้นพวกเราก็ไปแจ้งทางการไปแก้ต่างในศาลดูว่าใครผิดกันแน่ดีไหมล่ะ
ไม่ต้องหรอกท่านยายข้าพักผ่อนสักหน่อย
พักผ่อนอะไรกันอาหารของเขามีปัญหา
พักผ่อนก่อนนะร้อนตัวใช่ไหมฮะ ลูกค้าทุกท่านอาจจะเพิ่งมาอำเภอทรงเฮ่อไม่รู้ตื้นลึกทุกวันคนที่คิดจะมากินที่หอสุราโดยไม่จ่ายเงินมีมากมายลูกไม้แค่นี้ของพวกท่านน่ะอย่าออกมาทำให้ขายหน้าเลยจ่ายเงินมาซะดีๆจะได้ไม่ต้องมีชื่ออยู่ในบัญชีของทางการ
อะไรนะ เจ้าว่าอะไรนะ
อ้าวเฮ้ยอะไร
พวกเรากินไม่จ่ายเงินเหรอทั้งอำเภอส่งเฮ่อเจ้าก็ไปออกไปสอบถามชื่อเสียงแม่สื่อเลย ข้ายังต้องมากินโดยไม่จ่ายเงินที่นี่อีกเหรอเจ้าน่ะไปหาหมอมาตรวจดูหน่อยหากเป็นเพราะอาหารของเจ้าทำให้แม่นางของข้าท้องเสียข้าจะต้องให้พวกเจ้าชดใช้จะหมดตัวแน่
ข้าจะไปเชิญเดี๋ยวนี้
เจ้าไปเลย
เสี่ยวเอ้อไม่ต้องหาแล้วไม่เป็นไร
ไม่ต้องหาอะไรกันเจ้าไปไปเลย
ได้ วันนี้ต้องเชิญหมอทางการก็ต้องแจ้งด้วย
น้อ
ไปละ
ยเจ้ายังมาเสียงดังกับข้าอีก
iQIYI。